เรามาเริ่มทำน้ำยาขนมจีนกันเลยดีกว่าครับ มา หอมมาก น้ำปลาไปสักหนึ่ง สอง วันนี้เรามาเข้าครัวกันครับทุกคนนะฮะ เมนูในวันนี้ที่เราจะทำก็คือ ขนมจีนน้ำยาป่านะฮะ ใส่ตีนไก่แล้วก็คอหมูย่างนะฮะ จะกินได้หรือกินไม่ได้ ไปดูกันครับ และนี่คือตีนไก่นะฮะ ที่เราจะเอามาตุ๋นก่อนนะฮะ ให้มันเปื่อยๆนะฮะทุกคน อันนี้เป็นคอหมูย่างนะฮะ ที่เราจะหมักกันนะฮะ นี่ใส่กระเทียมลงไปแล้วเนาะ อันนี้ไปสั่งร้านนะฮะ ร้านหมูบอกว่าจะเอาหมูไปย่าง เขาก็จะหั่นให้เลยเป็นชิ้นๆนะฮะ ที่ตำพริกไทย เดี๋ยวพริกไทยใส่ลงไป อันนี้เป็นซอสฝาเขียวนะฮะ ที่จะใช้ในการหมัก ใส่น้ำมันหอยไปหน่อยนะฮะ โคเรโคเร เดี๋ยวเราแช่ตู้เย็นไว้ก่อน แล้วเราไปทำอย่างอื่นกันต่อ น้ำเดือดแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาตุ๋นขาไก่ เขาบอกว่าเวลาที่จะทำให้ไก่เนี่ยมันเปื่อย ตีนไก่มันเปื่อยง่ายคือการใส่ช้อนลงไปในหม้อตอนต้มด้วย เดี๋ยวมาลองกันนะฮะทุกคน เราจะมาเตรียมพริกแกงใช่ไหม เขาเรียกว่าพริกแกงหรือเปล่า ที่มันจะใช้ในน้ำยาขนมจีนนะฮะ สิ่งที่เราต้องใช้ในวันนี้นะฮะ ก็จะเป็นตัวของกระชาย ซึ่งกระชายไม่ได้ซื้อมาเป็นหัวนะฮะ เราซื้อมาเป็นแบบซอยมา นี่ปลากระป๋อง แล้วก็พริกแกงนะ เดี๋ยวเราจะมาตำแบบรวมกันนะฮะ ขออนุญาตใส่ไป อันนี้คือทำกินสำหรับสองคนขึ้นไปเนาะ เดี๋ยวเราตำใส่ปลากระป๋องลงไปตำนะทุกคน คือไม่เคยทำมาก่อนนะฮะ first time เอาแค่เนื้อปลากระป๋องก็พอ แล้วก็เดี๋ยวใส่พริกแกงลงไปเลย พริกแกงมันต้องประมาณไหนอะ ประมาณนี้พอไหม จะเผ็ดไปไหมอ่ะ อ่ะ ใส่ไปหมดเลย เพราะมันเหลือนิดเดียว สีของมัน ให้มันเข้ากัน อะไรใหม่ๆนะทุกคนนะ <laughs> กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ต้องกินนะฮะ ทุกคนมันเยอะมาก ดูสิ นี่ ว้าว เก่งมาก นะฮะ เดี๋ยวเราจะตำทิ้งไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะไปทำคอหมูย่างต่อฮะ นี่คือคอหมูย่างที่เราหมักไว้เมื่อสักครู่นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาใส่หม้ออบความร้อนนะฮะ เพราะว่า ขี้เกียจก่อเตา แน่ ว้าว เอาวางไปเลย นี่ชิ้นใหญ่ไปเลย โห ทุกคนวางไปแบบนี้ แล้วเราก็จะเอาเข้า 30 นาทีนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะสุกขนาดไหน <laughs> โอเค ไปทำอย่างอื่นต่อฮะ แวะดูสักหน่อยทุกคน ป๊าบ โอ้โห จึ้งอยู่นะ ไหน โอ้ น่ารับทานมาก อ่ะ ต่อ ตีนไก่ก็คือเดือดไม่ไหว โอ้โห เดือดมาก โอ้โห โอ้โห น่าอีทมาก เรามาเริ่มทำน้ำยาขนมจีนกันเลยดีกว่าครับ มา แล้วก็ใส่น้ำลงไปครับ ทีนะฮะ เปลี่ยนหม้อหน่อย เพราะว่าหม้อรั่ว <laughs> หม้อรั่วทุกคน เดี๋ยวเรารอน้ำเดือดกันต่อนะฮะ น้ำเริ่มเดือดแล้วเนี่ย ก็จะเอาพริกแกง พริกที่เราตำไว้นะฮะ มาใส่ลงไปเลย เพราะว่า ว้าว เก่งอ่ะ ทุกคนมีความแบบเข้มข้นเวอร์ หอมมาก กลิ่นกระชายคือแบบว่า โซจึ้งโซใจ เริ่มเดือดแล้วทุกคน กลิ่นหอมมาก เดี๋ยวอนุญาตใส่ นี่ลูกชิ้น เป็นลูกชิ้นปลานะฮะ ไปก่อน ใส่ลงไป ใส่ตีนไก่ที่เราเตรียมไว้ ที่เราตุ๋นไว้นะ ใส่ไปหนึ่ง อัน ว้าย กินจนแบบว่า จุใจอ่ะ มาปรุงรสกันนะฮะทุกคน อ่ะ ใส่น้ำปลาไปหนึ่งแม็ก จริงๆปรุงรสตามใจฉันนะฮะ อันนี้เราจะแบบไม่ชิมเลย อ่ะ น้ำปลาไปสักหนึ่ง สอง ผงชูรสนะฮะ ผงนัว อีกสักหนึ่ง ว้าย มา ปรุงรสไปอีกสักหน่อย อุ้ย เยอะไปปะเนี่ย น้ำปลาร้าไปสักหนึ่งแม็ก ปึ๊บ คนมันหน่อย คิดว่าได้ที่แล้วนะทุกคน เราก็จะใส่สิ่งเหล่านี้ลงไปนะฮะ นี่ผักชี ต้นหอมผักชี เขาเรียกอะไรนะ แล้วก็พวกใบมะกรูด แล้วก็พริกลูกโดด เขาบอกให้ใส่เป็นพริกลูกโดด ลูกโดดคือเป็นพริกแบบไอ้นี่ไปเลย แล้วก็ฉีกอันนี้หน่อย เราก็จะได้ความแบบหอมมาทาดา เสร็จแล้วทุกคน เรียบร้อย แล้วเราก็จะดับแก๊สนะฮะ อุ๊ย หน้าตาน่ากินมาก เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะ โคตรจะใช่อ่ะทุกคน โคตรจะน้ำยาขนมจีน โคตรจะน้ำยาป่า จึ้งมาก เรามาหั่นคอหมูย่างกันฮะ ทาดา โอ้ นี่ คอหมูย่างครับทุกคน นี่ และนี่คือผลงานนะฮะ ขนมจีนตีนไก่น้ำยาป่า เป็นแบบ first time เลย เดี๋ยวเรามาลองชิมกัน แล้วก็นี่เป็นคอหมูย่างที่สวยงามมากนะฮะ นี่เดี๋ยว มาลอง eat ดูซิ ภาพสวยแต่คนกินตายได้นะฮะ ทาดา ว้าว เหมือนร้านเปิดเลย เหมือนมาก ไม่ธรรมดา